ชาวลัคนาราศีมิถุน ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 เดือนที่นะครับเดือนที่ดาวเกตได้ย้ายออกจากราศีของคุณและเข้าสู่เรือนวินาศ นะส่วนดาวราหูได้ขยับไปก่อนหน้านี้แล้วไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าในเรือนที่10ที่เขาเรียกว่าภพ กัมมะหรือเรือนการงาน ซึ่งในยะความหมายของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนพฤศจิกายนนั้น 1 ถึง 5 6 ถึง 10ไม่ค่อย happy เท่าที่ควร ให้ระวัง ปากเสียง ปัญหาลูกน้องตุกติก ระวังมิจฉาชีพ ระวังสุขภาพเอ้ยมันทำไมระวังหลายอย่างจังวะนะฮะ1 ถึง 5 6 ถึง 10ทำสิ่งใดจึงจำเป็นที่จะต้องรอบคอบไม่น้อย 11 จนถึง 15 ช่วงนั้นการงานมีความสำเร็จดี นอกจากงานมีความสำเร็จแล้วคุณยัง นะครับมีโอกาสจะคิดริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆให้มัน เป็นไปอย่างที่คุณ plan ไว้หรือคุณอยากจะให้มันเป็น แล้วก็ในสำคัญอีกอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น ในช่วง 11 จนถึง 15 นะครับช่วงนี้น่าจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างในเรื่องของงานเข้ามา เช่นลูกค้าตอบรับลูกค้า confirm ผู้ใหญ่ตกลงแล้วว่าหนุนคุณ ได้ลูกน้องเก่งๆมาช่วยงานมันจะอยู่เทือกๆนี้แหละนะครับ 16 จนถึง 20 ช่วงนั้นเป็นช่วงแห่งการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆซึ่งแน่นอนที่สุดสิ่งเหล่านี้จะเอามาทำต่อยอดให้สำเร็จได้ดีในอนาคตที่เกี่ยวกับเรื่องงาน ยังหมายถึงช่วงนั้นคุณอาจจะได้ไปทำบุญสุนทานยังสถานที่ต่างๆหลายที่ นะครับดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนลาภะและเป็นราชาโชคอยู่ ยิ่งทำยิ่งได้นะบอกก่อนชาวลัคนาราศีมิถุน 21 จนถึง 25 ปัญหาจุกจิก จะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเอง เป็นปัญหาจุกจิกที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นอารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีอยู่บ้าง แต่ก็ช่างเถอะครับไม่ได้เป็นเรื่องสลักสำคัญใดๆ นะฮะแต่ว่าช่วงนั้นก็ระวังสุขภาพนิดนึงโดยเฉพาะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้ นะครับอากาศเปลี่ยนก็เป็นไปได้นะ26 จนถึง 30 ช่วงนั้นจะจุกจิกหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องความรักเล็กๆน้อยๆคู่ครองไม่ค่อยอย่างใจอยากจะให้ทำอย่างนี้เขาไปทำอีกอย่างหนึ่ง ต้องการอะไรแบบนี้แต่เขาทำให้ไม่ได้หรือมีเวลาให้กันน้อย จึงอารมณ์เสียไง เอาไม่รู้เหมือนกันเว้ย นะฮะ นี่แหละครับคือชะตาชีวิตในเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเงินนะยังมีกินมีใช้สบายสบาย นะฮะฟังซินแสหมิงนะสบายสบาย มีเงินเข้ามาตลอด ไม่ต้องห่วงเลยว่าเงินจะขาดมือพฤหัสยังเป็นลาภะอยู่เอามันจะเอาอะไรมาขาดมือเล่ามีเข้ามาตลอดแหละ นะแต่ช่วงต้นเดือนระวังมิจฉาชีพหรือคนโกหกเรื่องเงินนะบอกไว้ก่อน นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้น นะดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวพุธโคจรไปเป็นประอยู่ในเรือนคู่ บ้าบอคอแตก ไปหึงไปหวงไประแวงอะไรกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องทำให้ตัวเองคิดมาก อยู่ดีไม่ว่าดีไปจุกจิกอะไรกับเขามากให้ระวังหรือทางกลับกันคู่ก็จุกจิกกับเราชิบหายเลย อะไรก็ไม่รู้ ทำไมนำมาแต่เรื่องจุกจิกให้หงุดหงิดรำคาญใจ เราเองก็มีเรื่องอื่นต้องทำกลับที่ต้องมาคอยระมัดระวังว่าคู่จะระแวงอะไรกูวันนี้นี่แหละเดือนนี้แม่งมีแนวโน้มจะเป็นแบบนี้ ส่วนคนที่ยังโสดจะไปเจอกับความรักเหมือนกันแต่จะไปเจอกับคนที่เข้ามาจุกจิกกับเราเรื่องส่วนตัวมากไป คือมาคุยกัน มาพยายามจะมาเป็นคบหากันแต่มันจะมาอยากรู้เรื่องเรามากเกินไป จะพูดว่าเสือกก็ไม่น่าจะผิดนักจะไปเจอคนขี้เสือกอะเดือนเนี้ยมีโอกาสเจออย่างเงี้ยสูง ไม่รู้ทุกอยากรู้เรื่องอะไรคุณนัก นะฮะหรือไปเจอคนที่คุยไปคุยมาแล้วทำไมมีความรู้สึกจู้จี้จุกจิกน่ารำคาญ แต่ก็ลองดูนะคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากก็ได้แต่ดวงมันเป็นแบบนี้พยากรณ์ตามดวงอย่างเดียวนะครับ